อ่าดันศีรษะสู้มือตัวเองที่อยู่ด้านบนนะคะดันศีรษะขึ้นมาอ่าในลักษณะนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจากนั้นผ่อนหายใจออกพร้อมดันศีรษะลงไปค่ะ ให้รู้สึกตึงนะคะค้างไว้ยี่สิบวินาทีนะคะศิริกรกายภาพบำบัดสวัสดีค่ะคลิปที่แล้วเรานวดกันมาแล้วนะคะกล้ามเนื้อ upper trapezius ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะวันนี้จะสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อที่เขาเรียกว่า เอ็ม อี ที หรือ Muscle Energy Technique นั่นเองนะคะโดยวิธีการให้กล้ามเนื้อที่ต้องการยืดนั้นเกร็งเต็มที่พร้อมขณะในการที่เราหายใจเข้าจากนั้นผ่อนคลายพร้อมหายใจออกนะคะมีวิธีการยังไงมาดูกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะอ่าเราอาจจะจับจับที่ต้นคอของคนไข้นะคะมีสองวิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกมีสองวิธีด้วยกันที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็คืออ่าวิธีให้คนอื่นยืดให้กับวิธียืดด้วยตัวเองนะคะวันนี้ถ้าให้คนอื่นยืดให้นะคะเริ่มด้วยให้คนไข้นะคะวางแขนตามลำตัวสบายๆนะคะอีกมือนึงจับตรงบริเวณต้นคอนะคะอีกมือเราจับตรงบริเวณหัวไหล่นะคะจากนั้นให้คนไข้หายใจเข้าลึกค่ะกายหายใจเข้าลึกพร้อมยักไหล่ขึ้นยักไหล่ขึ้นสู้มือเรานะคะค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกวินาทีจากนั้นผ่อนออกผ่อนลงพร้อมหายใจออกนะคะค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็คือหายใจเข้าเกร็งตัวไว้หกวินาทีจากนั้นหายใจออกผ่อนแขนลงยี่สิบวินาทีนะคะอ่ะขอขอเริ่มอีกครั้งค่ะหายใจเข้าลึกพร้อมยักไหล่ขึ้นสู้กันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผ่อนกดไหล่ลงหายใจออกค่ะค้างไว้ยี่สิบวินาทีนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจะได้ผลประมาณสี่รอบนะคะลองยืดดูนะคะทีนี้อีกวิธีหนึ่งในการยืดตัวเองถ้าไม่มีคนยืดให้นะคะทำได้โดยให้เอามือข้างที่ต้องการยืดจับเก้าอี้ฟิกไว้นะคะอีกมือหนึ่งนะคะมาดันศีรษะลงนะคะไปฝั่งตรงข้ามอ่าไปในมุมที่รู้สึกตึงก็คือก้มนิดนึงนะคะอ่าให้ยืดลักษณะท่านี้อ่าแล้วให้คนไข้หายใจเข้าลึก อ่าดันศีรษะสู้มือตัวเองที่อยู่ด้านบนนะคะดันศีรษะขึ้นมาอ่าในลักษณะนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจากนั้นผ่อนหายใจออกพร้อมดันศีรษะลงไปค่ะ ให้รู้สึกตึงนะคะค้างไว้ยี่สิบวินาทีนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่าเริ่มใหม่เราจะได้มุมใหม่นะคะหายใจเข้าลึกค่ะ อ่าดันศีรษะขึ้นสู้มือค่ะสู้มือตัวเองด้านนี้นะคะอ่าค้างไว้หกวินาทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผ่อนกดศีรษะลงหายใจออกค่ะ ค้างไว้ยี่สิบวินาทีนะคะ ก็ได้ผลสี่รอบเหมือนกันนะคะสามารถประยุกต์ใช้ยืดทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะวิธีการนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อบ่าตรงนี้นะคะมันอ่อนนุ่มลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถ้าผสมผสานกับการนวดที่เราสอนในคลิปที่แล้วแล้วเนี่ยจะได้ผลค่อนข้างดีเลยนะคะลองไปประยุกต์ทำดูนะคะ สำหรับเคล็ดลับวันนี้ก็เคล็ดลับดีๆจากศิริกรกายภาพบำบัดค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ